ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้พ่อค้าใจดี <laughs> อ๋ออยากลงด้วย
ลงโซเชียล
โอเคครับขอบคุณครับบางคนก็ไม่อยากให้ถ่ายหน้าเลยพยายามถ่ายน้อยๆ ตลาดพระนะครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
ครับผมยูทูบเบอร์ช่องนี้เลย ครับผมตลาดกรมชลประทานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดู ตลาดที่เขาขายพวกพระเครื่องนะครับพระเครื่อง นะ มันอยู่ด้านนอกนะเดี๋ยวผมจะเดินไปดู นะครับอันนี้คือตลาด ฝั่งมีหลังคานะครับถ้าท่านใดที่จะมาตลาดที่เป็น ตลาดพระเครื่องนะครับต้องมาตามข้างทางนะครับคือเขาจะขายอยู่ริมทางนะ วันนี้ผมถ่ายให้ดูนะแต่ว่า อาจจะ ไม่ได้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ร้านขายพระเครื่องเขาจะไม่ค่อย ชอบให้คนมาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ ผมเคยขอเขาแล้วนะนี่ ฝั่งโน้นนะเดี๋ยวเดินไป เนี่ยนะครับบางทีผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ คือจริงๆคือมันจะไปสุดโน่นนะครับทางโน้นอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะ ถ่ายแบบฉาบฉวยนิดนึงนะครับต้องขออภัย ร้อนนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นเครื่องรางของขลัง นาฬิกานะครับ ยังไม่ถึงนะ ก็คือของพวกนี้มันขายความศรัทธานะครับขายความศรัทธา
มีอะไร อันนี้มีไข่เจียวมะระมีแกงป่า มีกะเพราปลาหมึก ไข่เจียวมะระ
50 บาทนะครับ ก็ มันแล้วแต่ความชอบของบาง ส่วนบุคคลนะครับคือบางคนก็บอกว่า ชอบไปทำไมนะครับคือ มันเป็นส่วนชอบของ คนนะครับเดี๋ยวผมไปฝั่งโน้นนะผมเห็นเยอะอยู่ฝั่งนี้นะ เนี่ยครับ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นหน้าโรงเรียนชลประทานสงเคราะห์นะครับ ของเก่าก็มี สลับกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมเดินดูตลาดพระแล้วกันนะผมอาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าคนนะ เดี๋ยวเขาด่าเอา <coughs> นะครับ <coughs> ก็คือส่อง ใครส่องได้ก็ส่องไปนะครับ อันนี้ผม <coughs> โอ้ขออภัยครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ ต้องขออภัยนิดนึง ผมจะลองเอา ไปลงในช่องดูนะครับ เยอะนะครับ เยอะฝั่งนี้เลยทั้งแถบเลยนะ เครื่อง ผมอาจจะถ่ายต่ำนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ โอ้เยอะ อ๋อครับอ๋อสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายนิดนึงถ่ายหน้าได้เหรอ <laughs> ผมไม่อยากถ่ายหน้าไม่กล้าถ่ายหน้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้พ่อค้าใจดี <laughs> อ๋ออยากลงด้วย โอเคครับ ขอบคุณครับ บางคนก็ไม่อยากให้ถ่ายหน้าเลย พยายามถ่ายน้อยๆ ตลาดพระนะครับ ครับผมยูทูบเบอร์ช่องนี้เลยนะครับ ช่องนี้เลย ผม ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ไม่ถ่ายหน้านะครับ แนะนำสถานที่ครับ ตลาดพระเครื่องนะครับ ตลาดกรมชลประทานนะครับ ผมถ้าอยากจะมาเดินก็ ให้มาในช่วง เห็นเขาบอกว่ามีตั้งแต่ตี 3นะครับตี 3เป็นต้นไปนะครับ ผมก็ ยาวไปถึงโน่นนะครับ อันนี้ ริมนี้คือพระเครื่องนะครับ
เก่าแก่ มีขายเยอะ
ขออนุญาตนะครับ อ๋อครับผม บางคนก็ไม่อยากให้ถ่ายหน้านะต้องออกไปนิดนึง <coughs> นี่นะครับมียาวไปถึงโน่นเลยนะ ถ้าท่านที่ชอบเดินตลาดพระเครื่องนะครับ ก็แนะนำนะครับผม นี่เลย เหมาะเลยนะสำหรับคนที่จะมาจับพระดีๆ หรือ พระเครื่องหายากนะครับ โอเคครับ ผม น่าจะไม่มีแล้วนะฝั่งโน้นนะ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับกันนะครับ คือ ต้องบอกว่าผมเดินมาจากตลาดเลยนะ ตลาดกรมชลนะครับ ฝั่งโน้นนะ
แต่ผมจะดูหนังไหนผม
โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ